สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแคมปิ้งอีกแล้วครับ ช่วงหน้าร้อน จะเข้าหน้าฝนครับ วันนี้ก็เป็นวัน เดือนมีนาครับปลายเดือนมีนา ก็ ท้องฟ้า มืดครึ้มครับมืดครึ้ม น่าจะประสบภัยเลยครับวันนี้ ดูทรงนะครับที่เขาเขียวชลบุรีครับ เริ่มตึบๆมาเลยครับ ตอนเช้าแดดเปรี้ยงร้อนแสบ บ่ายๆเริ่มครึ้มมาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายก่อนครับเดี๋ยว ตอนเย็น จะประสบภัยหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่มูนไลท์ครับมูนไลท์ ที่เขาเขียวชลบุรีนะครับ อันนี้ที่โซนด้านหลังครับ อันนี้ผมเริ่มถ่ายตั้งแต่ด้านหลังครับ เห็นว่าวันเดือนเมษาก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ก็ช่วงประมาณบ่ายนะครับ ก็ยังไม่มีคนนะครับเพราะว่า เริ่มร้อนแล้วครับ อีกสักแป๊บก็เริ่มมาครับ มีคอนเสิร์ตเยอะครับช่วงนี้นะครับ ที่นี่มาบ่อยมากครับที่นี่ ครับผมหญ้าเขียวเลยครับ ลานกว้างนะครับผม มีโซนแบบ โซนนี้ก็เป็นโซนแบบ เกาะกลุ่มเล็กๆสัก 7-8 เต็นท์ได้นะครับตรงนี้ครับ พื้นที่ดีครับตรงนี้ แต่จะอยู่ เป็นการตรงนี้เป็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามาฝั่งนู้นจะเป็นลานดนตรีนะครับมีคอนเสิร์ต นะครับตรงนู้นครับคอนเสิร์ต ก็จะอยู่ไกลหน่อยครับ ถ้าเลือกโซนนี้ก็จะเป็นแบบ จัดคาราโอเกะหรือ มินิปาร์ตี้แบบ เป็นกลุ่มนะครับ หญ้าสวยเขียวครับแต่งสวยมากครับ มีปลั๊กไฟพร้อมนะครับ ครับผม วันนี้ มาเต็นท์เดียวนะครับก็เลย ไม่เลือกตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ไกล ครับผมเดี๋ยวผมมา ดูแอ่งน้ำครับ ตกปลาได้ครับแต่ต้องเสียค่าคันเบ็ด ไม่รู้ค่าคันเบ็ดเท่าไหร่ครับตอนนี้ เล่นน้ำได้ครับมีเรือพายด้วยครับ เต็นท์เขียวครับ เมื่อคืนก็ฝนตกครับ ก็อาจจะชุ่มๆนะครับมีน้ำนะครับ แต่ใจรักครับมาครับ ครับผม ตกปลาได้ครับ ลมแรงครับวันนี้มีลมนะ วันนี้มีลมนะครับ ครับผม น้ำก็ มีปลานะครับ แต่ยังไม่มีใครตกปลานะครับ นี่ก็ คนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มคึมๆคนเริ่มมาครับ มีเรือพายด้วยนะครับ มีเรือพายด้วยนะครับ ครับผมมีชิงช้าเล่นด้วยครับที่ มูนไลท์ คนเริ่มมาแล้วครับมีห้องน้ำ ครับบรรยากาศรอบๆ ผมชอบตรงนี้คือมี หญ้าเขียวนะครับ แล้วก็มีดนตรีเล่นนะครับ เหมือนเล่นแล้วก็สนุกครับเหมือน ความปลอดภัยมีดีเยี่ยมครับความปลอดภัยคือเราไม่ต้องกังวลเรื่อง ไม่ดีนะครับ คือมันไปเลยครับเต้นมันไปเลยครับที่นี่ ครับ มันก็จะเป็น เรือครับเรือพายครับเดี๋ยวผมก็จะมาพายกับลูกครับวันนี้ มันจะนั่งได้ป่ะครับตัวใหญ่ครับวันนี้ผม วันนี้บอกมี บ้านลมนะครับบ้านลมสำหรับเด็กเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นลานครับ ลานดนตรีครับ นี่ครับ ลานดนตรีสนุกมากครับคืนนี้ เอาแล้วครับแดดมาแล้วครับ แดดมาแล้วครับ ก็ยังโชคดีครับแดดมาแล้ว เมื่อกี้ยังครึ้มเลย ก็จะมีชิงช้าให้เล่นครับ วันนี้คนก็ทยอยมาแล้วครับ ก็จะมีร้านขายของครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหวานจะไม่มีนะครับ มีแน่นอนครับเต็มตู้ครับผมมองเห็นแล้ว น้ำหวานมีทุกรส เลือกได้เลยครับ กับข้าวสั่งได้เลยครับมีหมด มีสวนสนุกสำหรับเด็กๆเล่นด้วยนะครับ ครับผมบรรยากาศรอบๆ มีชิงช้าเล่นนะครับมี น้องกวางครับ ดูหญ้าครับผมหญ้า สวัสดีหญ้าหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ครับ ครับผมชิงช้า คนเริ่มมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นลานดนตรีครับ เดี๋ยวขึ้นไปมุมสูงนะครับ ฝนตกครับเขาก็เลยต้องห่อฟางครับเขาเรียกว่าห่อฟาง นี่ครับลานดนตรีครับ ตกเย็นมาก็เริ่มประจำที่กันแล้วครับที่นี่ มันแน่นอนครับคืนนี้ ผมก็จะมาโยกโยกกับเขาด้วยครับ ครับผมเป็นลานแคมปิ้งที่แบบครบสูตรนะครับ แบบว่า เด็กก็มีชิงช้าเล่น มีบ้านลมเล่น เล่นการ์ตูน ทาสี ส่วนผู้ใหญ่ก็ทำกิจกรรมตกปลา เต้น dancing นะครับ ก็ มันดีครับ ครบสูตรดี เป็นกิจกรรม ที่ไม่น่าเบื่อครับ ของวันนี้นะครับ ครับผมบรรยากาศ ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้ามุมนะครับ รู้สึกว่าร้อน ครับผม เดี๋ยวผม ไปฝั่งนู้นนะครับ เริ่มร้อนแล้วเริ่มไหม้ครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจครับทำคลิป เดี๋ยวไปเที่ยวไหนแคมปิ้งไหนผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะตกดักกุ้งครับตอนเย็น ดักกุ้งมาก้อยกินตอนเช้าซะหน่อย ครับผมบรรยากาศ ที่มูนไลท์นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ คนก็เริ่มมาแล้วครับ ที่จอดรถก็มีด้านนอกนะครับ หญ้าเขียวมากครับ ปลั๊กไฟมีครบหมดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับผม เป็นกำลังใจครับทำคลิป เดี๋ยวผมไปเที่ยวไหนผมก็จะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ลานกว้างมากนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าไม่มี ที่จอดรถ มันต้องมีที่กางเต็นท์นะครับ ค่ากางเต็นท์ก็ถูกมากครับณปัจจุบันปีนี้ครับ150 บาทครับ ก็ไม่แพงครับ ครบรถ ทุกครบรถนะครับ คือ ตกปลาต้องเสียค่าคันเบ็ด มีดนตรีสดให้ดูนะครับ สนุกครับคืนนี้ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ